สวัสดีค่ะ มาเรียนวิชาเคมีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธิดา Amon นะคะ หัวข้อที่จะบรรยายเป็นเรื่องพอลิเมอร์ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าพอลิเมอร์กันก่อนนะคะ คำว่าพอลิเมอร์ คำว่าพอลิแปลว่ามาก หรือแปลว่าหลายส่วนนะคะ ดังนั้นสารที่เป็นลักษณะของพวกพอลิเมอร์จะเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งการนำพอลิเมอร์มาใช้ในปัจจุบันนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายนะคะ เช่นพวกพลาสติก พวกท่อ พี วี ซี ต่างๆนะคะ มาดูความหมายของพอลิเมอร์นะคะ จะเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งพอลิเมอร์นั้นจะประกอบด้วยหน่วยย่อยค่ะ ในหน่วยย่อยของพอลิเมอร์นั้น จะเกิดพันธะทางเคมีในการเชื่อมโยงระหว่างกันนะคะ จนทำให้เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนถ้าเกิดเป็นคำว่าโมโนเมอร์ โมโนเมอร์นั้นหมายถึงส่วนย่อยของโพลิเมอร์ค่ะ ซึ่งจะเป็นโมเลกุลพวกสารอินทรีย์ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กๆนะคะ ดังนั้นเวลาที่พวกโมโนเมอร์มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะทางเคมี เราใช้คำว่า linkage นะคะ ก็จะใช้พันธะที่เชื่อมต่อด้วยพันธะโคเวเลนต์ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดโมเลกุลที่มารวมกันเป็นขนาดโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้นที่เราเรียกว่าโพลิเมอร์ เราเปรียบภาพนี้นะคะ โมโนเมอร์ก็คือเป็นหน่วยย่อยนะคะ หนึ่งหน่วยย่อยนี้เราเรียกว่าโมโนเมอร์ พอโมโนเมอร์สองโมโนเมอร์มาเกิดพันธะเคมีต่อกันในการเชื่อมต่อกัน เราก็เรียกว่าไดเมอร์ เพราะว่าไดแปลว่าสองนะคะ ถ้าเกิดมีโมโนเมอร์ทั้งหมดสามหน่วยย่อยมาเชื่อมต่อกันนะคะ เป็นโมเลกุลเดียว อันนี้เราก็จะเรียกว่าไตรเมอร์ ข้อสังเกตไม่ว่าจะเป็นไดเมอร์หรือไตรเมอร์เนี่ยถือว่าเป็นการเชื่อมต่อกันเป็นโมเลกุลเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเกิดจากโมโนเมอร์หลายๆหน่วยมาเชื่อมกันด้วยพันธะทางเคมี พอเป็นเตตราเมอร์ก็คือมีหน่วยย่อยทั้งหมดสี่หน่วย มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะทางเคมีค่ะ เป็นโมเลกุลที่เราเรียกว่าเตตราเมอร์ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีโมโนเมอร์หลายๆโมโนเมอร์ เราจะใช้คำว่าโพลิเมอร์ไปเลยนะคะ ซึ่งการนำโมโนเมอร์หลายๆโมโนเมอร์ มาเกิดการสร้างเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าโพลิเมอร์ เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า polymerization ค่ะ ตัวอย่างนะคะ อันนี้โมโนเมอร์คือแต่ละหน่วยย่อยโมโนเมอร์ ดังนั้นเวลาที่เกิดกระบวนการ polymerization ก็จะเอาโมโนเมอร์แต่ละโมโนเมอร์นั้นมาเกิดการเชื่อมต่อกันด้วยพันธะทางเคมี ทำให้เกิดโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าโพลิเมอร์ สำหรับพอลิเมอร์ที่พบนะคะ จะพบจากพวกพอลิเมอร์ธรรมชาติ หมายความว่าเป็นพอลิเมอร์ที่ได้จากพวกสารอินทรีย์ในธรรมชาติ อย่างเช่น พวกแป้ง พวกโปรตีนนะคะ อย่างพวกโปรตีนนั้นก็จะเกิดจากการ เกิดการเชื่อมต่อกันด้วยกรดอะมิโนที่เป็นหน่วยย่อยที่เป็นองค์ประกอบของโปรตีน ถ้าเกิดเป็นแป้งก็จะเป็นพวกน้ำตาลกลูโคสมาเชื่อมต่อกันนะคะ โดยน้ำตาลกลูโคสจะเป็นหน่วยย่อยของแป้ง ถ้าเป็นเซลลูโลสก็เป็นน้ำตาลกลูโคสเช่นเดียวกัน แต่ว่า แป้งกับเซลลูโลสจะต่างกันที่พันธะที่เชื่อมต่อค่ะ ก็เลยทำให้แยกเป็นคนละประเภท ไกลโคเจนก็เป็นกลุ่มของพอลิเมอร์ธรรมชาตินะคะ ที่เป็นพวกกลุ่มของคาร์โบไฮเดรต ซึ่งไกลโคเจนนั้นจะพบในมนุษย์นะคะ ก็อย่างพวกตับและกล้ามเนื้อจะสะสมคาร์โบไฮเดรตในรูปของไกลโคเจน ไกลโคเจนก็จะเป็นโมเลกุลของน้ำตาลกลูโคสเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เกิดการเชื่อมต่อกันด้วยพันธะที่ชื่อว่าไกลโคซิดิก แล้วก็เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เรียกว่าไกลโคเจน ซึ่งเป็นพอลิเมอร์ทางธรรมชาติ และนอกจากนั้นเราก็พบพวกยางธรรมชาตินะคะ ก็เป็นกลุ่มพอลิเมอร์ทางธรรมชาติค่ะ ต่อมาอีกแบบหนึ่งจะเป็นพอลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ ถ้าเกิดเป็นพอลิเมอร์สังเคราะห์หมายความว่าเกิดจากกระบวนการทางเคมีที่มีการสังเคราะห์โดยอุตสาหกรรมโดยมนุษย์นะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์มากมาย อย่างเช่นการใช้พวกพลาสติก พวกยางสังเคราะห์ต่างๆ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพอลิเมอร์สังเคราะห์ เพราะว่าเป็นการสังเคราะห์ขึ้นมาที่มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติค่ะ เอ่อมาดูต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพอลิเมอร์ คราวนี้ในกรณีที่พอลิเมอร์มาจากโมโนเมอร์ที่เป็นชนิดเดียวกัน ถ้าเป็นโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันนั้น เราจะเรียกว่าโฮโมโพลิเมอร์ค่ะ หรือภาษาไทยเขาใช้คำว่าโพลิเมอร์เดี่ยว ก็คือหมายความว่าโมโนเมอร์นั้นจะเป็นชนิดเดียวกันหมดเลย แล้วก็มีการเชื่อมต่อด้วยพันธะทางเคมีที่เราเรียกว่า linkage นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพอลิเมอร์ที่มาจากโมโนเมอร์ต่างชนิดกัน เราจะเรียกว่า พอลิเมอร์ร่วม หรือพอลิเมอร์ผสมค่ะ ใช้ภาษาอังกฤษว่าโคพอลิเมอร์หรือเฮเทโรพอลิเมอร์นะคะ เพราะฉะนั้นกรณีถ้าเกิดเป็นพวก โคพอลิเมอร์หรือเฮเทโรพอลิเมอร์จะมาจากโมโนเมอร์ที่ต่างชนิดกัน แล้วก็มาเกิดการ linkage ด้วยพันธะทางเคมีค่ะ มาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโคพอลิเมอร์นะคะ ในโคพอลิเมอร์นั้นสามารถแบ่งตามลักษณะการเรียงตัวของโมโนเมอร์เป็นทั้งหมด สี่ รูปแบบค่ะ มาดูรูปแบบแรกนะคะ โพลิเมอร์ผสมแบบสุ่ม แบบสุ่มเราใช้คำว่า random นะคะ ก็จะเป็น random copolymer หมายความว่าเป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์นั้นมีการจัดเรียงที่ไม่แน่นอนค่ะ อย่างเช่นกรณีนี้ เอ เอ มา B เอ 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 แล้วก็มา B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  แล้วก็มา เอ เอ นะคะ เป็นการจัดเรียงที่ไม่แน่นอนก็เลยเรียกว่าเป็นแบบสุ่ม หรือเขาเรียกว่า random ส่วนโพลิเมอร์โคโพลิเมอร์นะคะ อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบผสมแบบสลับนะคะ alternating copolymer ค่ะ อันนี้ก็คือหมายความว่ามีโมโนเมอร์ตั้งแต่สองประเภทขึ้นไป แต่ว่ามีการเรียงตัวแบบสลับกัน ตัวอย่างนะคะ เอ บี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  อันนี้สลับกันไปทั้งสาย หรือเราอาจจะเขียนย่อๆว่า A B แล้วก็ N นะคะ อย่าลืมว่าต้องมีการเชื่อมต่อด้วยพันธะทางเคมีนะคะ ต่อมาเป็นชนิดโพลิเมอร์แบบบล็อกนะคะ block copolymer อันนี้ก็จะเกิดจากโมโนเมอร์แต่ละชนิดมาต่อกันเป็นช่วงๆค่ะ เพราะฉะนั้นกรณีแบบบล็อกก็คือหมายความว่ามันจะมีเอ่อโมโนเมอร์นะคะที่กำหนดไว้เป็นช่วงๆในการเชื่อมต่อกันเป็นลำดับไป อย่างเช่น A A A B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  A A A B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  ทำนองนี้นะคะ เป็นการลักษณะที่เป็นแบบบล็อกนะคะ ก็คือว่าหมายความว่าโมโนเมอร์เนี่ยมันจะมีหลายๆโมโนเมอร์มาเรียงต่อกันเป็นช่วงๆ อันนี้เขาเลยเรียกว่าแบบบล็อกค่ะ ต่อมาถ้าเกิดเป็นโพลิเมอร์แบบผสมแบบเขาเรียกว่าแบบสาขาหรือแบบต่อกิ่งนะคะ Graft copolymer ค่ะ อันนี้ก็คือมีโมโนเมอร์มาต่อกันเป็นสายยาว แต่ว่าจะมีโซ่กิ่ง เหมือนที่เราเคยเรียนเคมีอินทรีย์นะคะ ที่บอกว่ามี branch chain ก็คือโซ่กิ่ง เพราะนั้นอย่างตัวอย่างโมโนเมอร์ก็เรียงกันไปค่ะ แล้วก็มีโซ่กิ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการแตกแขนงเป็นโซ่กิ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบสาขาหรือเขาเรียกว่าเป็นแบบต่อกิ่งค่ะ ในการทำโคโพลิเมอร์โดยทั่วไปนะคะ จะเกิดจากการนำโมโนเมอร์สองชนิด มาทำปฏิกิริยาแล้วก็ได้เป็นโคโพลิเมอร์แบบสุ่ม หรือถ้าเกิดเป็นโคโพลิเมอร์แบบสลับหรือแบบบล็อกนะคะ อันนี้จะต้องมีการควบคุมลำดับการเข้าทำปฏิกิริยาของการเกิดโพลิเมอร์ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดไปอย่างกรณีสุ่มเนี่ยก็คือหมายความว่าเอาโมโนเมอร์มาสองชนิดเลยนะ มาทำปฏิกิริยาแล้วก็มันก็จะเกิดการสุ่มในกรณีการเชื่อมต่อของโมโนเมอร์ที่ไม่เป็นระเบียบนะคะ ก็เป็นการสุ่มไปสุ่มมา ส่วนถ้าเกิดเป็นแบบสลับหรือแบบบล็อกเนี่ยก็คือจะต้องมีกระบวนการที่จะต้องกำหนดการควบคุมโดยการใช้ปฏิกิริยาเคมีเข้าไปในการเกิดโพลิเมอร์ เพราะว่ามันจะมีการสลับกันหรือการแบบบล็อกก็คือมีการเกิดโมโนเมอร์เรียงกันเป็นช่วงๆนะคะ หัวข้อต่อมานะคะ เป็นสมบัติบางประการของโมโนเมอร์แล้วก็โพลิเมอร์บางชนิด คราวนี้เราให้ดูว่าโมโนเมอร์นะคะก็คือหน่วยย่อยของโพลิเมอร์ แล้วก็โพลิเมอร์ก็คือเป็นโพลิเมอร์ของที่มาจากหน่วยย่อยชนิดนั้นๆเอ่อสังเกตการเรียกชื่อนะคะของโพลิเมอร์จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเริ่มโมโนเมอร์ด้วยเอทิลีน พอเป็นโพลิเมอร์ก็เติมคำว่าอะไรคะ เติมคำว่าโพลีเข้าไปก็กลายเป็นโพลีเอทิลีนค่ะ คราวนี้ลักษณะของโมโนเมอร์ที่เป็นเอทิลีนก็ตอนที่เราเรียนเรื่องของสารอินทรีย์นะคะ เอทิลีนเป็นชื่อสามัญมาจากพวกกลุ่มของอะไรคะอัลคีนนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีถ้าเกิดเป็นเอทิลีนนั้นในสถานะของอัลคีน H ก็คือคาร์บอนสองอะตอม จะมีสถานะที่เป็นแก๊สนะคะ จุดหลอมเหลวต่ำลบหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียส สภาพละลายน้ำประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า กรัมต่อลิตรนะคะ แต่พอมาเกิดเป็นระดับของโพลิเมอร์ที่เราเรียกว่าโพลีเอทิลีน ลักษณะจะเป็นของแข็ง จุดหลอมเหลวสูง แล้วก็สภาพละลายน้ำไม่ละลายน้ำ เพราะว่ามันเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของโพลีเอทิลีนนะคะ ที่สามารถผลิตในอุตสาหกรรมได้ แล้วก็โครงสร้างเราจะเห็นว่ามันจะประกอบด้วยเอทิลีนนะคะ หลายๆโมโนเมอร์มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะทางเคมี ซึ่งพันธะที่เชื่อมต่อนั้นก็เป็นพันธะโคเวเลนต์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าในกระบวนการเกิดการเชื่อมต่อนี้จะต้องมีการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อทำให้เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เรียกว่าโพลิเมอร์ค่ะ คราวนี้ในโพลิเมอร์พวกเอ่อโพลีเอทิลีนนะคะที่จะจำหน่ายก็คืออย่างเช่นพลาสติกที่มาจากโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นสูง หรือเราเรียกว่า เอช ดี พี ดี นะคะ H ก็คือ High D ก็คือ Density นะคะ เพราะนั้นพลาสติกโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นสูงก็จะเป็นเกรดค่อนข้างจะดีนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำ แอล ดี พี อี ค่ะ ข้อสังเกตก็คือถ้าเกิดเป็นพวกโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำจะมีลักษณะใสกว่าพวกโพลีเอทิลีนชนิดที่ความหนาแน่นสูงนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างของพวกโพลิเมอร์ที่พบในธรรมชาติก็คืออย่างพวกแป้ง ดังนั้นโมโนเมอร์ของพวกแป้งก็คือน้ำตาลกลูโคสค่ะ ซึ่งพอเรามาดูลักษณะของโมโนเมอร์ก่อนจะเห็นว่ากลูโคสนั้นจะเป็นของแข็ง มีจุดหลอมเหลว หนึ่งร้อยสี่สิบหก องศาเซลเซียสก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วก็สภาพการละลายน้ำ เก้าร้อยเก้า กรัมต่อลิตร ก็ค่อนข้างจะละลายน้ำได้ดีค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นกลูโคสที่นำมาเกิดเป็นกระบวนการสร้างเป็นแป้ง ก็คือเป็นแป้งที่เป็นพวกเอ่อโพลิเมอร์ในธรรมชาติ ก็พบว่าจะมีลักษณะเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็สลายตัวได้ง่าย เพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อ เวลาแป้งเกิดการย่อยสลายจะมีการสลายทางพันธะเคมีนะคะ ก็คือที่พันธะของไกลโคซิดิกที่เชื่อมต่อระหว่างน้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลกลูโคส สภาพละลายน้ำไม่ละลายน้ำ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแป้งไปละลายในน้ำอุ่นก็ยังพอละลายได้บ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของแป้งนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าแป้งนั้นในธรรมชาติจะมีองค์ประกอบสององค์ประกอบหลักก็คืออะไมโลเปกตินกับอะไมโลสค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีโครงสร้างมาจากน้ำตาลกลูโคสทั้งหมด แต่ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นอะไมโลสนั้นพันธะที่เชื่อมต่อจะเป็นอัลฟาหนึ่งสี่ glycosidic bond ทั้งหมดนะคะ หรือเขาเรียกว่าส่วนใหญ่เป็นอัลฟาหนึ่งสี่ glycosidic แต่ถ้าเกิดเป็นอะไมโลเปกตินจะมีอัลฟาหนึ่งสี่ glycosidic bond ด้วย แล้วก็มีโซ่กิ่งค่ะ เขาเรียกว่า branch chain ที่เป็นอัลฟาหนึ่งหก glycosidic แต่ว่าทั้งองค์ประกอบทั้งสองอย่างนี้ก็จะผสมในสัดส่วนของแป้งนะคะ โดยทั่วไปพอลิเมอร์จะมีความแข็งและเหนียวกว่าพวกโมโนเมอร์นะคะ เนื่องจากว่าพอลิเมอร์นั้นประกอบด้วยโมเลกุลขนาดใหญ่ แล้วก็ประกอบด้วยโมโนเมอร์จำนวนมากมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะทางเคมี ก็เลยทำให้มีความแข็งแรงกว่า ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาพอลิเมอร์ไปละลายในตัวทำละลาย จะพบว่าสารละลายพอลิเมอร์นั้นจะมีความหนืดที่มากกว่าสารละลายโมโนเมอร์ค่ะ เนื่องจากการที่มันมีโมเลกุลขนาดใหญ่นั่นเอง แล้วก็แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของพวกพอลิเมอร์จะสูงกว่าโมโนเมอร์นะคะ สำหรับพอลิเมอร์ในตอนที่หนึ่งก็จบแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหายังไม่จบค่ะ เราจะต้องไปเรียนต่อในตอนที่สองต่อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ